สวัสดีค่ะ ราศีเมถุนและลัคนาเมถุน สำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปการทำนายดวงความรักให้กับคุณครึ่งเดือนหลังของเดือนธันวาคมค่ะ การอ่านไพ่จะแบ่งเป็นสองช่วง ช่วงแรกสำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ช่วงหลังสำหรับคนโสดนะคะ สามารถดูได้ทั้งแบบราศีแล้วก็ลัคนาราศีได้เลยค่ะ สำหรับท่านใดที่ยังไม่ทราบเกี่ยวกับรายละเอียดของราศีของคุณสามารถกดเข้าไปดูได้ที่ใต้คลิปนี้เลยค่ะ ราศีเมถุนคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน พลังงานตัวตนหลักของคุณก็คือห้าคทาค่ะ ช่วงนี้นะคะ อาจจะมีเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวายเกิดขึ้นนะคะ ทั้งกับตัวเองนะคะ ก็คืออยู่กับตัวเองอาจจะคิดฟุ้งซ่านนะคะ อาจจะยุ่งในเรื่องของงานได้ด้วยนะคะ หรือว่า คนรอบตัวอาจจะมีปัญหาได้ด้วย ถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ คุณอาจจะคิดมากคิดเยอะนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่เราจะต้อง มีปัญหาก็ต้องแก้ไขปัญหานะคะ ไพ่ใบนี้หมายถึงความไม่สามัคคีกันนะคะ แต่มันเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นนะคะ คือเหมือน เหมือนการประชุมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การชุมนุมนะคะ ที่เราอาจจะมีเรื่องโต้แย้งขัดแย้งกันในองค์กรอาจจะไม่มีความสามัคคีกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อให้เราเหมือนเถียงไม่ได้อยากเอาชนะนะ แต่ว่าเถียงเพื่อให้เจอกับจุดลงตัวที่มันดีที่สุดอะค่ะ ความสัมพันธ์ก็เช่นเดียวกัน เวลานี้นะคะ แบ่งเวลาให้ดีค่ะ ในเรื่องส่วนตัวความสัมพันธ์หน้าที่การงานนะคะ กับความรักความสัมพันธ์ที่จบลงไปแล้วเนี่ยค่ะ อาจจะทำให้คุณคิดเยอะนะคะ ในการตัดสินใจในวันนั้นนะคะ ด้วยความผูกพันแล้วก็ความเคยชินนะคะ สิ่งเดิมๆอะนะคะ ทำให้คุณอะ คิดเยอะ คิดถึงเขา คิดถึงเรื่องราวเก่าๆ ก็อารมณ์สวิงเปลี่ยนแปลงไม่แน่ไม่นอน หรือบางท่านนะคะ เรื่องราวยังไม่เกิดขึ้นนะคะ เรายังไม่ได้จบอะค่ะ คุณอาจจะรู้สึกว่าอยากจะจบอะค่ะ แต่มันเป็นความรู้สึกที่ อาจจะสามารถเปลี่ยนแปลงได้อะค่ะ เป็นเพราะความคิดฟุ้งซ่านของคุณเองอะนะคะ เพราะว่าคนรักอะค่ะ ไม่เหมือนเดิมเขาเปลี่ยนไป เขามีอีโก้ เขามีกำแพง อยากจะให้เขารู้ อยากจะให้เขาเห็นว่าฉันก็ มีดีเหมือนกันนะ อะไรประมาณนี้นะคะ ก็อาจจะรู้สึกเศร้าๆเหงาๆบ้าง ไม่ว่าคุณจะเป็นคนเดินออกมาจากความสัมพันธ์นั่นเอง หรือว่าเราอะค่ะเป็นคนที่ ไล่เขาออกไปอะนะคะ เวลาเปลี่ยนความรู้สึกก็เปลี่ยนไปด้วยอะค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณคิดถึงเขา คุณไม่รู้แล้วว่าหนทางข้างหน้าเนี่ยคือการเริ่มต้นใหม่ที่มีความสุขจริงๆ โดยที่ไม่มีเขาอะค่ะ ทิ้งเขาไว้ข้างหลัง หรือว่าควรที่จะกลับไป แล้วก็ให้โอกาสกันเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่อีกครั้งหนึ่งอะค่ะ พลังงานตัวตนหลักของคนรักนะคะ เขาก็คิดฟุ้งซ่านไม่ต่างกับคุณหรอกค่ะ ถึงแม้ว่าภายนอกเขาอาจจะดูเย็นชา แต่เขาเก็บความรู้สึกนะคะ ก็ทะเลาะเพื่อให้เรา ได้เจอกับทางออกที่มันดีที่สุดอะค่ะ ทะเลาะกับตัวเอง ทะเลาะกับความคิด ทะเลาะกับเพื่อนกับผู้ร่วมงานนะคะ หรือว่า เอิ่ม ทะเลาะไพ่ใบนี้หมายถึงความขัดแย้งนะ ไม่ได้หมายถึงคำว่าทะเลาะโดยตรงอะค่ะ คือขัดแย้งอย่างเงี้ยค่ะ เวลาอยู่กับตัวเองก็ขัดแย้งในความคิดอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าขัดแย้งในเรื่องของภาระหน้าที่การงานอย่างเงี้ยค่ะ มีความวุ่นวายและยุ่งเหยิง แต่ว่าทุกอย่างอะมันจะมากระจุกอยู่แค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นนะคะ เหมือนเชือกอะค่ะที่พันกันไปหมดเลยนะคะ เพื่อให้เราอะค่ะ ค่อยๆแกะมันออกอะค่ะ จนเหลือเชือกที่เส้นเดียวแบบยาวๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ความหมายก็คล้ายๆแบบนั้นนะคะ บางท่านนะคะ คนรักอาจจะ เป็นชาวต่างชาติค่ะ อาศัยอยู่ต่างประเทศ เป็นเจ้าของธุรกิจ เจ้าของกิจการนะคะ เป็นคนที่มีความมั่นคงแล้วอะค่ะ และเขามีความสุขในการเป็นผู้ให้ด้วยนะคะ ความรักของเขาอาจจะให้กับทุกคนนะคะ เสมอต้นเสมอปลายนะคะ แต่ว่าคุณอาจจะรู้สึกว่า เขาลำเอียง คุณอยากเป็นคนพิเศษอะค่ะ ข้อเสียของเขาอาจจะเจ้ากี้เจ้าการออกคำสั่ง คือใจดีเวลาที่เป็นผู้ให้กับผู้อื่นจะไม่ถามอะไรเลย จะไม่สั่งอะไรเลยค่ะ จะไม่ควบคุมด้วย แต่พอเขาทำอะไรกับคุณแล้วเนี่ย เขาค่อนข้างที่จะออกคำสั่งมากๆเลยนะคะ เรารักกันค่ะ แต่ว่า ก็ทะเลาะกันพร้อม ที่จะระเบิดอารมณ์ได้ตลอดเวลาด้วยนะคะ คุณอาจจะน้อยใจว่าเขาใจดี เขาดีกับคนอื่นมากมายไปหมดเลย แต่ไม่เห็นดีกับคุณเลยอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนอยู่เคียงข้างคุณค่ะ ทุกคนรักคุณค่ะ แล้วก็มักจะ นอกจากคุณอาจจะบ่นเขาหรือว่าน้อยใจไม่คุยกับเขาเนี่ย คือถ้าบ่นก็เขาอาจจะรำคาญนะนะคะ แต่ว่าถ้าคุณเงียบหายไปเนี่ยค่ะ ก็จะมีคนบ่นแทนคุณนะคะ ก็บ่นให้เขา เหมือนรับผิดชอบต่อ ความรู้สึกของคุณหน่อยอย่างเงี้ยนะคะ ความสัมพันธ์ค่อนข้างมีความแตกต่างกัน แล้วก็ค่อนข้างเหนื่อยด้วยค่ะ บางท่านอาจจะแตกต่างในด้านของอายุเชื้อชาติศาสนา ไลฟ์สไตล์นะคะ เหนื่อยเพราะการปรับตัวด้วยอะค่ะ ความคาดหวังแล้วก็การพยายามที่จะ เอาอกเอาใจอีกคนนึงโดยที่ไม่เป็นตัวของตัวเองอะ พอทำเยอะๆแล้วอะค่ะ แม่หมอรู้สึกว่าเราทำ แบบที่ไม่เป็นของตัว ไม่เป็นตัวของตัวเองได้ไม่นานหรอกนะคะ และอีกคนนึงอะค่ะ พอเห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วเรารู้สึกว่าเราเสียใจเราผิดหวังเราน้อยใจอะค่ะ ก็เลย เป็นพลังงานที่ ก็จะมีความขัดแย้งกันในระยะเวลาสั้นๆ แต่เราก็จะสามารถที่จะเคลียร์ปัญหาต่างๆได้อะนะคะ ตอนนี้เขาก็ฟุ้งซ่านคิดเยอะ คุณก็ฟุ้งซ่านคิดเยอะค่ะ รอบๆตัวก็อาจจะมีความวุ่นวายและยุ่งเหยิงเกิดขึ้นด้วยนะคะ ครึ่งเดือนหลังของเดือนธันวาคมค่ะ ความสัมพันธ์นี้จะเป็นไงบ้าง ก็ก่อนหน้านี้ไม่มีใครยอมใคร คนนึงพยายามหนีออกมาจากปัญหานะคะ อีกคนนึงก็ไม่ได้ยอมอะค่ะที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเอาอกเอาใจใคร หรือว่าพูดความจริงก็พูดความจริงไม่หมดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าคือเหมือนเรา พยายามที่จะสืบส่องกันนะคะ ไม่ได้พูดตรงๆ แต่ว่า แอบสืบแอบส่องอะนะคะ เพื่อรับรู้เรื่องราวของอีกคนนึงอย่างเงี้ยค่ะ บางท่านอาจจะแค่ไม่คุยกัน แต่บางท่านอาจจะมีเรื่องของการบล็อกโอกาสการติดต่อสื่อสารกันได้ด้วยนะคะ ก็แม่หมอมองว่าถ้าคุณไม่เป็นผู้แพ้ก็เป็นผู้ชนะอะค่ะ ในศึกอารมณ์ครั้งนี้นะคะ ก็มีโอกาสที่คนรักอาจจะ เครียดนะคะ ที่ทำให้คุณเสียใจอะนะคะ เขาก็จะเป็นคนที่ คือรำคาญด้วยนะคะ รำคาญคนรอบข้างด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เขาจะเป็นคนที่ติดต่อมาเองนะคะ มาเคลียร์ปัญหาต่างๆกับคุณอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าตัวคุณเองนั่นแหละนะคะ ที่รู้สึกว่า เขาหายไปอะค่ะ ก็เลย อยากจะให้โอกาสเขาอะนะคะ ก็คือฟุ้งซ่าน ไม่อยากที่จะเสียเปรียบนะคะ แต่อีกใจนึงก็กลัวจะเสียเขาไปอะค่ะ ก็อาจจะเป็นตัวเราเองอะนะคะ ที่เข้าไปเคลียร์ปัญหาค่ะ ปัญหานี้นะคะ แม่หมอมองว่าเป็นปัญหาเล็กน้อยที่สามารถจัดการได้ค่ะ ข้อความจากคนรักค่ะ ช่วงนี้เราเป็น เหมือนเขาเรียกว่าเหมือนเป็นนักรบอะค่ะ ที่ไม่มีใครยอมใครเลย คนหนึงก็ใจร้อนหัวร้อนมุทะลุ อีกคนหนึงก็อยากจะเอาชนะ ยอมแพ้ใครไม่เป็นอย่างเงี้ยค่ะ บทจะนิ่งเราก็นิ่งมากนะคะ แต่คุณน่ะได้เปรียบคนรักตรงที่คุณมีความหนักแน่นมั่นคงในเรื่องของ เอ่อ บางอย่างอะค่ะ ซึ่งเขาอาจจะด้อยกว่าคุณก็ได้นะคะ คุณยังคงเป็นคนที่ดีสุดสำหรับเขาเสมอค่ะ เป็นพ่อพระแม่พระนะคะ ปกติเขาจะทำเหมือนไม่แคร์ เพราะรู้ว่าคุณจะมาง้อเขาอะค่ะ แต่ในปากนี้ทุกอย่างมันพลิกผัน เพราะฉะนั้น ก็ ไม่มีใครดีเหมือนคุณอีกแล้วอะค่ะ เขาก็เลยเป็นอัศวินถือถ้วยมาเลยนะคะ ถือธงขาวเลยยอมแพ้ เพื่อมาง้อขอคืนดีขอโอกาสจากคนรักของเขาอะค่ะ แล้วก็จะกลับมาแบบยอมทุกอย่างด้วยนะคะ เขารักคุณนะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นคนที่แสดงออกไม่เก่ง เพราะรู้อยู่แล้วอะค่ะว่าคุณไม่ไปไหนหรอกนะคะ เดี๋ยวคุณก็มาง้อ แต่ในปากนี้รู้สึกว่าหลายๆอย่างเริ่มไม่เหมือนเดิม เขาเริ่มวุ่นวายใจอะค่ะ เริ่มคิดมากฟุ้งซ่าน เพราะฉะนั้นนะคะ เขาจะเป็นคนที่ ยอมยกธงขาว แล้วก็มาง้อขอคืนดีคนรักของเขานั่นเองค่ะ บทสรุปค่ะ ในปากนี้เราจะมีเรื่องของการสื่อสาร การประคับประคอง ความสัมพันธ์นี้ หลังจากที่เราต่างคนต่างเงียบต่างนิ่งเก็บความรู้สึกอะค่ะ ก็ เทพของความเปลี่ยนแปลงอะนะคะ ก็มาเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ที่แย่ให้มีทางออกและดีกว่าเดิมอะค่ะ คุณก็จะเห็นวิธีการแปลกๆแบบที่ ไม่นึกไม่ฝันว่าคนรักอะค่ะ เขาจะ พยายามกลับมาแบบนี้นะคะ ใครทะเลาะกันเราก็จะกลับมาคืนดีกันนะคะ สถานการณ์พลิกผันเปลี่ยนแปลงแต่มันดีกว่าเดิมอะค่ะ เป็นทางออกที่ ดีกว่าเดิมอะนะคะ แล้วก็น่าจะมีช่วงของการเหมือนเราปรับตัวเรียนรู้ความแตกต่างกันมากยิ่งขึ้น มากกว่าการที่จะทำให้มันเป็นปัญหาตรงนี้ค่ะ แม่หมอมองว่าคนรักกำลังจะพยายาม เปลี่ยน เปลี่ยนแปลงตัวเองอะนะคะ ที่ ไม่ได้หมายความว่าเปลี่ยนแปลงเพื่ออกใจนะ แต่เปลี่ยนแปลงเพื่อทำความเข้าใจซึ่งกันและกันมากกว่านี้ค่ะ ก็ เขาอาจจะต้องรวบรวมความกล้าหน่อยนะคะ เพราะว่า ก่อนหน้านี้ค่ะ เหมือนเรา คืออีกครึ่งหนึ่งเขาก็กลัวด้วยอะนะคะ กลัวจะเสียฟอร์ม แล้วก็กลัวว่า คุณจะถามว่ามาทำไม หรือว่ากลัวว่า เราจะทะเลาะกันอีก คุณจะระเบิดอารมณ์โมโหหงุดหงิดอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะมีปัญหาที่วุ่นวายยุ่งเหยิง แต่คุณสามารถจัดการและแก้ไขได้ค่ะ ทะเลาะกันขัดแย้งกันนะคะ ความวุ่นวายใจต่างๆ สุดท้ายแล้วมันมีทางแก้มันมีทางออกอะค่ะ แล้วก็แม่หมอมองว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีกว่าเดิมด้วย ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีเมถุนนะคะ ลัคนาเมถุน คนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ สวัสดีค่ะ คนโสดชาวราศีเมถุน ลัคนาเมถุนนะคะ ครึ่งเดือนหลังค่ะของเดือนธันวาคมแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงบ้างมาอัปเดตกันค่ะ คนโสดเป็นคนที่มีความคิดเป็นผู้ใหญ่มองการไกลค่ะ เป็นคนที่วางแผนในเรื่องของอนาคตนะคะ ช่วงเวลานี้ค่ะ คุณน่าจะไม่ได้โฟกัสในเรื่องของ ความรักสักเท่าไหร่นะคะ สำหรับคนโสดนะ King of Wands เนี่ยก็คือเหมือนเขามองไปถึงอนาคต ไกลมากอะค่ะ ทุกอย่างเขาจะต้องวางแผนนะคะ เพื่อความมั่นคงอะค่ะ เพื่อการพัฒนาตัวเองอะนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยมีเสน่ห์นะ มีคนเข้าหา หรือว่าเขาอาจจะ อยากพึ่งพาในตัวคุณก็ได้นะคะ คนที่เขา มีหลายๆอย่างที่แตกต่างจากคุณนะคะ อย่างเช่นอายุที่น้อยกว่า ฐานะที่ด้อยกว่า ตำแหน่งหน้าที่การงานที่น้อยกว่าคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกเหมือน คุณเป็นที่พึ่งทางกายทางใจของเขาอะค่ะ คุณอาจจะรู้สึกว่าชีวิตของฉันก็ยัง ขาดขาดเกินเกิน แต่คนคนนี้ ก็เหมือนวิ่งตามฉันมาตลอดเงี้ยค่ะ คือเขาไม่ได้สนใจเลยนะคะ เขาอาจจะแย่กว่าคุณ แต่เขาก็ไม่เคยทอดทิ้งคุณอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่คุณอาจจะรู้สึกไม่สนใจเขา นั่นแสดงว่าคนโสดจะต้องมีคนที่แบบ ตกหลุมรักคุณมากๆอะค่ะ แล้วเขาพร้อมที่จะร่วมทุกข์ร่วมสุขกับคุณ คือคนคนนี้จริงจังมากเลยนะคะ แต่อาจจะไม่ถูกใจคุณ คนโสดแม่หมอมองว่าคุณน่าจะมีเรื่องของการเดินทาง การโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงอะค่ะ เพื่อเปลี่ยนแปลงพัฒนาชีวิตและความมั่นคงของตัวเองอะค่ะ ก็จะมีคนคนหนึ่งอะนะคะ ที่เขาอาจจะ หึงหวงคุณด้วย อยากจะเอาชนะคุณ คอยทำทุกอย่างเลยเพื่อเป็นคนพิเศษอะนะคะ และบางท่านก็มีเสน่ห์กับคนเก่าด้วยนะคะ คนเก่าก็อยากกลับมาค่ะ แต่กลับมาแล้วอาจจะทำให้คุณหงุดหงิดแล้วก็โมโหด้วย คนโสดเป็นคนที่หัวใจด้านชามากเลยนะคะ ในปักนี้ เพราะว่าคุณนะคะ อยากพัฒนาตัวเองอะค่ะ อยากจะมีความมั่นคงนะคะ อยากจะแพลนในเรื่องของอนาคตอะค่ะ ครึ่งเดือนหลังของเดือนธันวาคมค่ะ คนโสดจะเป็นไงบ้าง จะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหม คนโสดคุณน่าจะไปทำให้คนที่เข้ามาเนี่ยอกหักแล้วล่ะค่ะ เขาไม่สมหวังนะคะ ก็มีเสน่ห์อะค่ะ บางท่านอาจจะรักเพศเดียวกันได้ด้วยนะคะ หรือว่ามีเอ่อเพศ เดียวกันนะคะ มาตกหลุมรักเราอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีเสน่ห์อะค่ะ มีคนพยายามเข้าหา แต่ก็ไม่ได้ใจคุณนะคะ ไม่ชนะใจคุณ จนเพื่อนๆสงสัยนะ คนรอบตัวหรือว่าครอบครัวค่ะ เริ่มอาจจะถามคุณแล้วนะ บางท่านสำหรับบางท่านนะคะ ที่ คือพร้อมที่จะมีครอบครัวแล้ว แต่ยังไม่มีใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็น่าจะเริ่มถามแล้วว่า เอ่อ เมื่อไหร่จะเลือกใครสักคนนึงนะคะ เมื่อไหร่จะมีครอบครัว เมื่อไหร่จะมีหลานๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางท่านน่ะนะคะ แต่บางท่านก็อาจจะรู้สึกว่ายังไม่พร้อมอะค่ะ แล้วครอบครัวก็ยังไม่ได้เห็นด้วยอย่างเงี้ยค่ะ มีเสน่ห์นะคะ มีตัวเลือกอะค่ะ คุณอาจจะนั่งกอดอกภูมิใจในตัวเองก็ได้ค่ะคนโสด ยิ่งรู้เยอะคุณก็จะอ่านใจคนออกนะคะ แม่หมอมองว่า ชาวราศีเมถุนคนโสดเนี่ย คุณเป็นคนที่ค่อนข้างมีสติ เป็นคนฉลาด แล้วก็มีอดีตเป็นบทเรียนนะคะ เพราะฉะนั้น แม่หมอมองว่าคุณ มีข่าวดีในเรื่องของความรักนะ แต่คุณไปโฟกัสในเรื่องของการเงินการตอบแทน ครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ การทำเพื่อคนที่คุณรัก คุณรู้ว่ามีคนที่ห่วงคุณ อาจจะเป็นคุณแม่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณไปโฟกัสในเรื่องของภาระหน้าที่ความรับผิดชอบตรงนั้นนะคะ ส่วนในเรื่องของหัวใจนะคะ แม่หมอรู้สึกว่า คุณยังไม่พร้อมจะเปิดใจให้กับใครอะปักเนี้ยค่ะ หรือแม้ว่าถึงแม้จะเข้ามาก็อาจจะดูแล้ว ยังไม่เหมาะสมกับคุณก็ได้นะคะ ยังไม่ถูกใจเจ้าชะตาค่ะ บทสรุปค่ะ ไพ่พระสังฆราชนะคะ สี่เหรียญ Queen of Wands Queen of Pentacles แล้วก็สองเหรียญ หนึ่งคทาด้วย คือตอนนี้ค่ะ แม่หมอมองว่าคุณน่าจะไปโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงาน ความมั่นคง แล้วมันมาพร้อมกับการได้รับโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่จากครอบครัวด้วยค่ะ เหมือนกับว่าเราต้องกตัญญูรู้คุณ เราต้องตอบแทนเขา ตรงนี้สำคัญก่อนกว่าอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยู่คนเดียวไปก่อน โฟกัสในเรื่องของ หน้าที่การงานความมั่นคงอะค่ะ เพื่อความสุขในครอบครัวนะคะ ไม่ใช่ความสุขในส่วนตัวนะ คือเราเรามีความสุขที่ทำให้คนที่ มีพระคุณต่อเราอะค่ะ คุณพ่อคุณแม่ครอบครัวของเรามีความสุขเราก็มีความสุขไปด้วยอย่างเงี้ยนะคะ ก็แม่หมอมองว่าเป็นพลังงานที่ดีมากๆในตรงนี้นะคะ คือโฟกัสที่จะกลับไปบ้านอย่างเดียวเลยอะค่ะ โฟกัสในเรื่องของบางท่านน่ะอยู่ไกลบ้านนะคะ เอ่อ อยู่ต่างประเทศนี้ค่ะ หรือบางท่านก็กำลังจะเดินทางไปต่างประเทศได้ด้วยนะ มีโอกาสที่ดีในตรงนี้ค่ะ สิบเหรียญหนึ่งคทาด้วย ก็บางท่านนะคะ เอ่อ ได้รับโอกาสที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตาค่ะ ผู้ใหญ่ก็เมตตาแล้วก็ จะมีข่าวดีเข้ามาค่ะ เป็นโอกาสที่คุณต้องรีบคว้าเอาไว้นะคะ อุปสรรคระหว่างทางมันอาจจะมีแต่ว่า ไพ่ใบนี้ค่ะ หนึ่งคทาคือเมล็ดพันธุ์ที่มาจากต้นไม้ใหญ่ เพราะฉะนั้นเมล็ดพันธุ์ก็จะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ มีความ เขาเรียกว่ามีความมั่นคงเช่นเดียวกันกับต้นไม้ใหญ่อะค่ะ The World ด้วย แม่หมอมองว่าคนโสดยังไม่ต้องการอะไรอีกแล้วอะค่ะต้องณเวลาเนี้ยคือไม่จำเป็นต้องเอาเอ่อปัญหาเข้ามาวุ่นวายในชีวิตอย่างเงี้ยค่ะ ไม่มีใครก็มีความสุขแล้วนะคะ ก็ ส่วนเรื่องของหัวใจอะค่ะไม่ได้หมายความว่าให้ปิดกั้นนะคะแต่ว่าเหมือนนักลงทุนนะคะที่เรารอ เราเอ่อรอก่อนเราไม่เราอย่าไปเสี่ยงอย่างเงี้ยค่ะก็คือ ทำความฝันของตัวเองให้เป็นจริงก่อนนะคะทำทีละลำดับขั้นตอนค่ะความรักก็ต้องเลือกคนที่ ดีที่สุดที่เหมาะสมและคู่ควร เอ่อต้องเรียกว่ามีปัญหาน้อยที่สุดอะนะคะแล้วก็คือ ไปกันได้อย่างเงี้ยค่ะ The Sun แล้วก็ แปดคาถามาพร้อมกับ Wheel of Fortune แม่หมอมองว่าจะมีข่าวดีเข้ามานะคะอาจจะเป็นเรื่องของการเดินทางตำแหน่งชื่อเสียง เรื่องที่เกี่ยวกับงานด้วยอะค่ะแล้วก็ น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของการที่เราจะได้พบเจอคนที่ เหมาะสมและคู่ควรนะคะก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลง ที่ดีนะคะเป็นกำลังใจให้กับคนโสดด้วยค่ะฝากติดตามด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ